เฮ้ยเอเลี่ยนเฮ้ยยานตกไอ้ตี
เอเลี่ยนเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปจับตัวจริงหรือเปล่า
กูเจ็บตีเจ็บมือกูเจ็บ อุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยมึงดูมายาลาบ เฮ้ยเอเลี่ยน อยู่เฮ้ยมาจากดาวไหนเนี่ย
มันยังมีชีวิตอยู่
ดาวอะไรนะ มาจากดาวคอมมิเจมมาจากดาว เอเลี่ยนหนวดแฮม มาจากดาวไหน
เอเลี่ยนเป็นสิวเลย
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนโอ้โหตกมาแบบ หน้าปุหมดเลยอ่ะ เหมือนโดนอุกกาบาต
เป็นไรไหมเนี่ยเป็นไรไหม
เป็นไงมาไงเนี่ย
เขาพาฉันมาทิ้งไว้บนโลกของมนุษย์
อ๋อเขาพาฉันมาทิ้งไว้บนโลกของมนุษย์
อ๋อ
เดี๋ยวกูแปลให้กูอันนี้อยู่เคยได้เรียนดาราศาสตร์ ดาวคอมมินทิ้งมา <laughs> ดาวคอมมินเหรอเขาทิ้งเองเหรอ
ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เขาเรียกว่าโลกมนุษย์น่ะ
อี
ดาวเองอยู่แถวตรงนั้นหรือเปล่า ดาวเองมันอยู่แถวพระอาทิตย์ไหม
โอ้ยปากแยะ
เหรอ
ฉันอยากกลับบ้าน
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ปือวาย
ไม่เป็นไงมาไงมาตกตรงนี้ มึงไปมันหลุดวงโคจรเหรอ
อยู่บนยานแล้วอยู่ๆฉันก็ลงมาอยู่ตรงนี้
โอ้ เมาหรือเปล่าวันนั้นน่ะ
บ้านเสียงอะไรคือ
ห้ามถ้าดื่มห้ามขับ
อ๋อข้างบนถ้าดื่มห้ามขับโอ้โห แล้วฉันจะส่งนายกลับไปยังไงนี่ว่าฉัน
หาวิธีกลับบ้านให้ฉันหน่อย
หาวิธี
กี่โมงแล้วดูดิกี่โมงอะ
4 โมง
เท่ากับบ้านกูเลยนี่ บ้านเองอยู่แถวไหนนะดาวอะไรนะ
ดาวขมิน
น่าจะเลยดาวเสาร์ไปหน่อยอะกูรู้แล้วมีวิธีนึงตีไอยานที่เราซ่อมไว้อะฉันมียานลำหนึ่งฉันซ่อมไม่อยู่เดี๋ยวฉัน
แต่มันยังไม่ได้สตาร์ทมาหลายปีแล้วนะ
ลองเองลองไปเอามาดู ฉันมียานลำหนึ่งให้นายเอาไหม
ได้เลยแล้วฉันจะบินขึ้นไปข้างบนได้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวฉันจะพยายามช่วย ไหนแล้วดูนิ้วดูอะไรหน่อยดิเหมือนในหนังไหมเนี่ย โอ้ นี่เองล็อกเหรอฟังวงอะไรอยู่บนนู้นอ่ะ
ฟัง ACDC
โอ้ ACDC ไม่แล้วเองอยู่บนนั้นมันเหมือนกับโลกนี้ไหมมันมีต้นไม้อะไรอย่างนี้ไหม
มันไม่มีฉันอยู่บนพื้นอย่างนี้ไม่ได้ฉันต้องลอยอย่างเดียว
ต้องลอยอย่างเดียวไหนเองลอยยังไงไหนลองดูหน่อยสิ เองลอยยังไง เวลาเองลอยอ่ะ โอ้ นี่ยานของฉัน
มาแล้ว
ลองเองลองดูเฮ้ยเดี๋ยวฉันมีเพื่อนคนนึงเดี๋ยวเพื่อนฉันจะพานายกลับเอาไหม เอาหน่อยมาไปช่วยเขากลับบ้าน
ฉันจะพาเธอกลับบ้านนะ
ไป อย่าไปจับจูด
ฮอนด้าเวฟไอลองพูดสิ
ฮอนด้าเวฟไอ
ตรงเชง
ทรงเชง
ฮอนด้
ฮอนด้า
Honda Wave i
ฮอนด้าเวฟไอ
โอเคไหนลอง
มันขับอย่างนี้นะนี่คือคันเร่งนี่กุญแจนะเวลาเปิดเครื่องนายสตาร์ทกดปุ่มใช่ไหมอันนี้หมุน นี่แล้วคือนี่คือปุ่ม start engine
ขึ้นไปกับไอ้เขานี่เรียกไอ้ ใช่
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วเลยที่บ้านเองอ่ะแบบเรียกพี่เนี่ยเรียกยังไงเขาเรียกกันยังไง
หัวหน้า
อ๋อเรียกหัวหน้าโอเค
โอเคขึ้นมา
นี่มีกุญแจรถคันนี้มีเกียร์นะไม่ใช่แค่ดึง
เดี๋ยวเกียร์อะไรต้องสอนแล้วแหละ
เกียร์นี่เป็นคันโยกดึงไปมา
นี่อันนี้เป็นเกียร์นะ เกียร์นี่เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สองล่ะ
สองเสีย
เกียร์สาม
ตามเสีย
นายดู บริษัทหามากไปไหมเนี่ย
ข้างบนมีให้ดูใช่ไหม ไปนี่ขับอย่างนี้
อันนี้คือเกียร์เนี่ยใส่เกียร์นี่เกียร์หนึ่ง ไปเรื่อยๆเรื่อย
นี่ไปเลย
ร้อนทำนู่นต่างเราตกนะ
ต่างลาว มนุษย์ต่างลาว
ประมาณนี้นะ
ไม่ใช่บ้านฉันไม่ได้ขับแบบนี้
แล้วว่านายขับแบบไหนกันเล่า
บ้านฉันเปิดกุญแจ
อุ้ย
บ้านมันขับอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยมึงไป
บ้านมันขับเถื่อนใช่ไหม
เฮ้ยด้วย
โอ้โห
ไม่แปลกว่ะที่มันตกลงมา
โอ้บ้านเองขับอย่างนี้เหรอ
บ้านฉันขับแบบนี้ ต้องใช้ความเร็วอย่างมากเพื่อ ทะลุโลกได้ต้องใช้ความเร็ว
โลกได้ต้องใช้ความเร็ว
ไม่แล้วกูถามเฮ้ย
เพื่อนของข้า
เฮ้ยเพื่อนเองเหรอ
ชื่อว่ารอนนี่
น่าสนุก อันนี้ฉันซื้อจากตลาดแล้วเนี่ยใครอ่ะ
จอห์นสัน
อันนี้ยานเองหรือเปล่า
ลำนี้เลยที่ฉันมา ลำนี้เลย
เฮ้ยอันนี้ฉันซื้อจากตลาดฉันไม่รู้ว่ามันมีเอเลี่ยนจริงหรือเปล่านะบนโลกใบนี้บนจักรวาลเนี่ย ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
พวกข้าเป็นพวกเองเป็นใคร
ข้าเป็นมนุษย์โลกข้าเป็นมนุษย์โลก
เป็นมนุษย์เหมือนกัน
เป็นมนุษย์อันนี้ฉันไม่รู้อันนี้ฉันซื้อมาจากตลาดไหนพูดตลาดสิ
ตลาด
เออนั่นแหละฉันซื้อมาจากที่นั่น
เองเอาข้ามาทำไม
กูไปเอามึงมาตอนไหนมึงตกมา
เนี่ย
อยู่ตรงนั้นข้ากำลังพักผ่อน
ก็มนุษย์โลกไอ้เขาอันนี้เขาช่วยเหลือกันนี่
มึงตกลงมา
บ้านมึงมีมารยาทไหมลูก
ไดเลี่ยน
รู้จักไหมเนี่ยว่ามันแปลว่าอะไรเมื่อกี้ที่เขาพูดอ่ะ
เออไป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 
เอา
ไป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 เขามาช่วยแล้วถามมาช่วยทำไมไปไปกันส้นตีนไป ไปแปลงร่างไปแปลงร่าง
มีไฟด้วยมั้ง
ไม่มีอะไร ฉันอยากกลับบ้านแล้วพาฉันกลับบ้านดีได้ไหม อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน
ทำอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวฉันจะพากลับเดี๋ยวฉันจะพากลับ
อย่าไปวิ่งอย่างนี้เดี๋ยวชาวบ้านเขาแตกตื่น
เดี๋ยวฉันจะพานายกลับ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเอเลี่ยนหอบ หอบเลย
มันร้องอ่ะมันกลัวมันแบบอยากกลับบ้าน ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เฮ้ย
เอเลี่ยนช็อต
ช็อตเหรอ
เนี่ยมาดูยานเองหน่อยนี่นี่ซากยานของเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นโซนวิทยุ
เองฟังเพลงอะไรอ่ะ
ก็ส่วนมากครับบอกไอ้คนดีไปแล้วว่าฟังวง ACDC
ฟัง ACDC
วงร็อกแต่ฉันเคยได้ยินเพลงไทยเพลงหนึ่ง
ชื่อว่า
นักร้องชื่อว่ามนแคนแก่นแคน
มนแคนแก่นแคนใช่เหรอนักร้องไทยเหรอฉันไม่เคยได้ยินเลยฉันอยู่นี่มาก็20 กว่าปีแล้ว
มีด้วยเหรอ
ร้องสไตล์แบบไหน
แต่ยัง ตกหลุมรักเจ้า อันนั้นเพลงที่ไม้ป่าวะ
ใช่ไหม เอาดีๆฉันไม่รู้แต่ว่าแบบฉันจะส่งแกกลับยังไงเนี่ย ไหนมาคุยกันในร่มหน่อยมานี่มานี่มานี่
อยากกลับไหม อย่ากวนตีน
นั่งลงไม่เว้ยกูว่านะ นั่งมึงนั่งมึงนั่งไอ้ นั่ง กูว่านะเว้ยคือจริง ๆ แล้วอ่ะยานแม่งไม่ได้ตกหรอกเหมือนมันจะมาสำรวจโลกเว้ย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ยิงมันยิงมัน
พาแค่มาดู
มึงรู้จักหรือเปล่านี่คืออะไรเนี่ย
ธนู
เดี๋ยวลองยิงเข้าหัวมึง
มันนี่กูเองมึงจะตายไหมกูถามมึงดิกูไม่รู้มึงมาจากดาวไหนอะ มึงไม่ต้องจ้องหน้ากูหรอก มึงไม่ต้องร้องมึงมาทำไมจุดประสงค์กูว่ายานมันไม่ได้ตกหรอกจุดประสงค์คืออะไร
ขับผ่านแล้วชนกับเครื่องบินแอร์เอเชีย
เขาถามว่ามึงจะมาทำไม
มาทำอะไร
มาทำอะไร
ขับผ่าน
มันมีตั้งหลายดาวอ่ะมึงจะมาดาวนี้ทำไม
มึงขับผ่านโลกทำไม
ก็เขาให้ไปดูโลกอื่นแล้วทีนี้ขับมาเจอก็เลยตกลงมา ล่วงลงมา
มานี่มานี่มึงมาส่องหน้าแม่งหน้าคนหน้าแต่คนโกหกอ่ะ มึงโกหกใช่ไหม มึงบอกดิว่ามึงโกหกไหม
ไม่ได้โกหก
มึงมีอะไรจะบอกชาวโลกไหม
ข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะมารบกวนพวกมนุษย์
มึงมากวน
จับแม่งหันเลย
ยังไงมึงก็มากวนพวกกูพวกกูกำลังทำนากันอยู่
จับแม่งหันเลย
โอ้ย ขึ้นมานี่
โอ้ย พี่ปานอย่าตีพี่รู้จักชื่อกูไอ้มึงสืบนานแล้วนี่
แสดงมึงมานานแล้วใช่ไหม
มึงนั่งมึงนั่งไป
มึงนั่งไปก่อน
มึงนั่ง นั่ง เอาขาขึ้นไปมึงนี้ บ้านมึงเรียกขาว่าอะไรเนี่ย
แทง ไปพาไปหาพ่อใหญ่
หวดเลยแรงๆเลย
ไปหาพ่อใหญ่ ไปหาพ่อใหญ่
กลัวล้ม แล้วไปซะ
มึงกลับไป มึงไป
ยุ่งกับแม่งมาก
ไปเรียกวินมามึงไปเรียกวินมาเลย รู้จักบินไหม
แม่งไม่รู้หรอ อย่าไปช่วยเหลือแม่งเลยแม่งแบบมันเหมือนมันจะมาขายความลับอะไรสักอย่างอะ
จริง
มันบอกว่าพี่มันเว้ยเนี่ย
ไหน เออเหมือนนะ
มันบอกว่าพี่มันอะไรนะอย่าง
บอกว่ายานลำนี้ของมัน
กูไม่รู้ว่ายานใครอะไม่รู้นะพี่ใครนะกูไม่รู้อ่ะ กูซื้อมาจากนนทวัฒน์ Clothing อ่ะ กูไม่ แล้ว limited ด้วย มี10ตัวเนี่ย limited เนี่ยกูคือ1 ใน 10เนี่ย
ขอดูข้างหลังหน่อย
นี่ประมาณนี้อ่ะ
และที่สำคัญแม่งเป็นรูปหน้าเพื่อนมันอีกเนี่ย
กูซื้อมาจากนนทวัฒน์ Clothing อ่ะตัวเนี้ย limited มี10ตัวก็ลองไปหาดูเอาแต่ไม่รู้ว่าลงคลิปไปจะหมดหรือยังนะ มี M L X L อ่ะลองไปดูเอาว่าเพื่อนมันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะกูคงไม่ช่วยแล้วแหละ ต่างดาวอย่างเงี้ย
มันไปไหนไม่รู้
มันก็ไม่รู้เรื่องไปไปไปพอแล้วไอ้เหี้ย เบื่อ พี่เกม